บางคนเขาไม่ได้เปลี่ยนไป เพียงแต่ใจเราคิดกับเขาไม่เหมือนเดิมแค่นั้นเองใช่ไหมโยม วันหนึ่งวันหนึ่งไม่รู้ว่าใจเราเนี่ยมันเปลี่ยนกี่รอบกี่ครั้งกี่ตลบก็ไม่รู้ เปลี่ยนจนบางทีเราก็มานั่งนึกถึงตัวเอง เรานี่มันเป็นคนมีมาตรฐานหรือเปล่าเนี่ยอย่าว่าเป็นคนสองมาตรฐานเลย มันอาจจะไม่มีมาตรฐานเลยก็ได้มั้งตัวเราเองเนี่ย นี่กำลังคิดถึงตัวเองนะกำลังนึกอยู่ว่า เวลาพอเราเห็นต้นหญ้าเห็นต้นไม้บริเวณนี้เมื่อวานเขาก็เป็นของเขาแบบนี้แหละ แต่พอวันนี้มีหมอกลงมา เลยทำให้เรามองต้นหญ้าเปลี่ยนไป มองบริบทของบริเวณเปลี่ยนไป คนบางคนก็คงจะแบบนั้น เขาก็เป็นเขาของเขาแบบนั้นเอง แต่เราเนี่ยไปเชื่อคนนู้นนิดไปเชื่อคนนี้หน่อย เราก็มีทัศนคติที่เปลี่ยนไปกับคนคนเดิมที่จริงๆเขาก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไป แต่เราอะ ที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไม่รู้กี่ตลบ เผลอๆจะเป็นคนตลบตะแลงในตัวเองด้วยซ้ำงั้นการที่พระพุทธเจ้าบอกว่าให้มันดูใจตัวเองพิจารณาตัวเองมากกว่าที่จะพิจารณาคนอื่นเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนั่งรถผ่านบริเวณนี้พอดีเลยนะก็เลย ลงมาเป็นธรรมะสักตอนหนึ่งเห็นมีหมอกเยอะเหลือเกิน ท่านทั้งหลาย ถ้าวันนี้ นะเราจะมองคนอื่นแล้วหวังให้คนอื่นเขาเปลี่ยนตามใจเราก็น่าจะยากอยู่นะ แต่ถ้าเราได้มาพิจารณาใจตนเอง ว่าเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนไปหรอก หรือถ้าเขาจะเปลี่ยน ก็ในฐานะของความเข้าใจก็คือ เขาก็มีธรรมชาติของเขาแต่ถ้าใจเรามันมั่นคงในธรรมชาตินั้นได้ว่า เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลง แต่ใจเราจะต้องไม่เปลี่ยนไปจากการที่เข้าใจว่า มันมีอะไรเที่ยงบ้างล่ะ จากเดิมที่เราคิดว่าเขาต้องไม่เปลี่ยนแต่พอเขาเปลี่ยน เราก็ต้องไม่เปลี่ยนจากความเข้าใจว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยง ทุกอย่างมันไม่แน่นอนถ้าเขาจะเปลี่ยน และใจเราจะเปลี่ยนให้มันเกิดความรุนแรงทำร้ายกันเบียดเบียนกัน อันนี้ก็ไม่ควรแต่ใจจะต้องตั้งหลักของความไม่เปลี่ยนแปลงว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลง ถ้าคนคนนั้นจะเปลี่ยนแปลงใจเราจะต้องตั้งมั่นอยู่ใน ความรู้สึกที่ว่า มันมีอะไรบ้างที่มันไม่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ แต่แน่นอนที่สุดการฝึกทำใจว่าสรุปแล้ว เขาไม่ได้เปลี่ยนไปแต่ใจเราต่างหาก ที่มองเขาไม่เหมือนเดิม งั้นเราจะมองทุกอย่างให้เหมือนเดิมคือไม่มีอะไรที่คงที่ไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้แน่นอนนิรันดรค้ำฟ้าไม่มีจริงๆนะข้อคิดวันนี้กับหมอก ที่ไม่ได้ทำให้ต้นหญ้าเปลี่ยนไป แต่ใจเรามองต้นหญ้าไม่เหมือนเดิมจากเมื่อวานที่มอง ต่างหาก ขอเจริญพรเป็นข้อคิดเล็กน้อย